มาแล้วนี่หว่า
โดน
อยู่หน้าผมเลยตรงเนิน
เนินซ้ายเนินซ้ายเนินซ้าย
อุ้ยเก็บเสียงหัว
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเคโอเคเก็บเสียงมีเก็บเสียงด้วยนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนชาร์จสองตัว
อ้าวเยียบกระสุนหมดไอ้สัส
โดนชาร์จสองอ่ะ มีแต่ตัวใกล้ตาย
อ่ะ เฮีย
เล็กเนี่ย ตายหนีตายตายตายโดนซอมบี้แจ๋ว
ขอบคุณมากพี่ไฟ
เก็บเก็บได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยไฟมา
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วข้างหน้า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตายหมดหมดเคลียร์ไปเคลียร์ไป
ไงล่ะ มาตับฟักไงไงล่ะวะฮะ
เคลียร์ไป เคลียร์ไปที่ไปก่อนไม่เป็นไร
ไม่ใช่โซโล่หรอกตีมันนั่นแหละ ไหนสองหนึ่งวะกูได้เปรียบวะ
ผมไปดูชุบเจม
มาแล้ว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  ไงล่ะไงล่ะ
สวย
ไงล่ะ ไงล่ะ
ใช่ใช่เนินเนินขวาขวาเจอเลย นั่นแหละ ซ้ายมือ
แป๊บแป๊บดิมกูโดนไอ้นี่ดึงอยู่ โอ้
บนเขา บนเขา ข้างหน้า
ไม่ไหวแล้วเว้ย ไปไหนล่ะไปไหนล่ะฮะไปไหนล่ะสัตว์
โหดจังวะ
ผมพอดี ใกล้แล้ว ขวาเลย
หน้ามึงเลย
ขวาขวา ชุบชุบได้อยู่แต่มันอยู่ขวา นั่นแหละ
ไงล่ะ ไงล่ะนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวหัวนัดเดียวหัวครับ นัดเดียวหัวครับยังไงล่ะครับมาตับฟัก
มีตัวนึงเจมมีตัวนึง
เข้ารถมาก่อนเข้ารถมาก่อนเข้ารถมาก่อน
สามตัว
พี่มาพี่มาพี่มาสิบสามวิ
กำลังไปแล้วกำลังไปแล้ว
มันชัดมันชัดมันชัด โดนตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
วิ่งมาเหรอจ๊ะ อยู่ไหนวะ
หลังฟาง
ตายอีกหนึ่งโอ้โหนี่แม่นว่ะ
ตาย
หมดปะ
ออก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 มาออกมาออกมา
ออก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  เฮ้ยสองตี้เหรอ
สองตี้สองตี้
ถอยมาถอยมาถอยมา
ออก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 
อยู่นี่อยู่นี่หลบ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 ให้แล้วหลบหลบหลบ
รอรอรอ
What
ผมกำลัง reload ผมกำลัง reload
เหลือตัวเดียวตรงศพดิม
โอเค
ผม reload ผม reload
อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม ตาย
มีอีกมีอีก
สแกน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 
อยู่ไหนนี่
ตาย
ตายตาย
สแกนอ่าเข้านี่ตัวหนึ่งตอนนี้ซอมบี้ดูอยู่
ไอ้เหี้ยลูกศรรัวไอ้สัตว์เลย
ลุกนี่ตัว
ตายแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ตัวนี่ตัว
ตัวอยู่ข้างนอก
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่มีเลือดไม่มีเลือด
ตัวตามตัวมา หมด
เอาหมดเหรอ วู้
แล้ว
จะใส่เลเวลลิงอะ ไอ้ไอ้เป็นหนึ่งอะ
มันวิ่งหรือมึงวิ่งวะ
หยุดแล้ว
วู้ หมด
ใจเย็น
หมดแล้ว What?
โดดไปโดดมาแล้วหันไปได้วะ ดีมากเลย
กดเลยครับเรามาช่วยหน่อย What?
โดดไปโดดมาแล้วยิงกูเลยระวังเด้อตัวนี้ ในเบอร์เทมหมวก
ผมมันไอ้นี่ดิ
คือขาว
ผมมันระบุตำแหน่งได้ดิ
อ้าวเฮ้ย มีอีกตัวหนึ่งมันตัวเหมือนกันอยู่หลังกองฟางรีบมาเลย
โอเคโอเค
ตอนนี้เหลือตัว
เจ็บหนึ่ง
reload แป๊บนึงกระสุนหมด ตายหนึ่ง อยู่ตัวนี้ โอ้โหใช่ไหมกระสุนเลือดไหล ระวังเพื่อนไปชุบเพื่อนมันนะ
มันมา
วัด ข้างบนข้างบนกลับขึ้นไปข้างบนแล้ว What
ไอสัตว์เอ้ยแม่งยิงโหดเกินเข้าหัวทุกนัดอ่ะ
ฝากกล้องทำไม
โหดเกิน
ตาย
แบบเดินยิงเลยอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายข้างหน้า ใต้บ้านแน่เลย โน่นที่เพื่อนมา
มันจะไปหาไอ้นั่นเรามันจะไปชุบเหรอ
ไปช่วยอ่าใช่ใช่มันจะไปช่วย
สวย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เด็กตาย
มันมาสองตัวไหม
เหลือตัวเดียว ขวามือ
ตาย
ตาย
สวย เดี๋ยวขอขึ้นที่สูงแป๊บนึง ไม่ใช่ขึ้นไปโดนสองหัวนะเว้ย
สามตัวอยู่นี่เลย
ที่โล่งไหม
อยู่ที่ผม mark เลยอะหลังโคนหินตรงนั้น
จะแล้วจะแล้ว โดนเอ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
วินฟิลแมนเว้ยช่วงนี้ ยิงเขาหน่อยยิงเขาหน่อย เดี๋ยวเจม
กำลังวิ่งไปหา
ความยาวอยู่มันมันยัดผมว่ะยัดผมว่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายหนึ่ง ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตายสัตว์ motherfucker ออกซิกแม่งเลย
ตัวนี้ได้คนนี้ ฮัลโหลนก
ตายหนึ่งตายหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงดิมแป๊บนึง